โอ้ โอ้โห ป้อนอาหารน้อง ป้อนอาหารน้องครับ อุ้ย อีวชีส อุ้ย อะ <laughs> ไอเด็กผี เฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็ก ไอ้หนูมาทำอะไรไอ้หนู หนู ไอ้หนูนั่งรออยู่เนี่ยนะ เดี๋ยวพี่เอานมก่อน <gasps> มึงขี้เหรอ มึงขี้ มึงขี้อ่ะ เอ้ย สัตว์เข้าไป เข้าไปด้วยมึงอะ พาน้องมายังโต๊ะเปลี่ยน อะ ไอ้หนู นั่น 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 ทำลายกฎเกณฑ์ของเกมอีก มึงอะ อะไรวะเนี่ย แมว เอา เปลี่ยน พาน้องไปนอน โอ้โห ชิต ไม่ เอาชุด เอาชุดออก เอาชุดออก ชุดออก เอาชุด ตามหาหนังสือนิทาน ต้องไปแกะก่อนนะ อ๋อ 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 หลับยังไอเด็ก สวย หลับ หลับแล้วใช่ไหม หลับแล้ว ถ้ามึงหลับแล้ว ถ้ามึงหลับแล้ว โอ้ นี่ กูเก็บอะไร ไปเล่น เอาไปเล่น หมายความว่าไงรอพ่อแม่ ผมเป็นพี่เลี้ยงอ่ะอ๋อรอพ่อแม่เขามาแล้วพ่อแม่มันเป็นตัว หมดหัวโตอะไรปลดล็อกหมดหัวตัว โอ้ เนี่ย เอ้ย ไอเด็กผีกูมันจะน้อยเด็กผีกล่อมกล่อมก็เหี้ยอะไรไอเด็กผี โอ้ย อะไรอ่ะ ไอเด็กผีมันไปไหน ต้องการกุญแจ ไอเด็กผี ไม่ต้องเลยมึงอะ ไม่ต้องมาร้องเฮ้ยกูรู้มึงเป็นตัวอะไรอ่ะ เอ้าเหี้ยนอน เฮ้ยที่ถูกต้องบนเตียง อันนี้อ่านเรื่องแมวก็เอาแมว พักผ่อนดูทีวี ฟังไว้นะตุ๊กตาแมว จมูกมันไม่ต้องให้มันหายตัว อย่าเปิดมึงอย่าคิดที่จะเปิด นอนชิวๆ คืนที่สอง ดู น้อง <laughs> ดูสิดูตลกใช่ไหมล่ะพี่เลี้ยง พี่บอกว่าอย่าทำงั้นไง อะไรอีกล่ะมันทำอะไรอีกล่ะ หยิบขวดป้อนน้องแล้วน้องอยู่ไหน นั่นนั่น นั่น ไอเด็กผี โอ้กินแล้วก็ขี้ ฮึบ นั่นนั่นนั่น ระบบมันไม่ให้กูเปลี่ยน หยิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำเหี้ยอะไร มึงทำเหี้ยอะไร กูยังหยิบมึงไม่ได้นะ ผมไม่ได้ทะลุ ไอ้ เออ วาย วาย แล้วความคมชัดค่าต่ำสุด ไอเด็กผี ว่าแล้วมึงตลกอะไร กูไม่ตลกกับมึงนะ แต่เนี่ย กูตลกกับมึงนะ เนี่ย แบบเนี้ยกูตลกกับมึงเลย นั่นแหละ ตลกไหม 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 บอกกู ตลกไหม ส้วมกิน รสชาติเป็นไง ฮะ มึงทำอะไร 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 ทำทำไม อุ้ย เจ้าชายกับกระต่ายน้อย นึกว่าแกะ อุ้ย ไม่พอใจอะไรอีก ไอ้เด็กผี เอาเหี้ยมึง เอาไป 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 แม่มึงเหรอ แม่ เออ นี่นะ ไม้กางเขนขนาดย่อมนะ อย่าเปิดประตูนะ ถอย ถ้ามึงเปิดประตูกูจะฆ่ามึง ไม่ต้องมายิ้ม แม่ นั่น นั่น มาอยู่นี่ได้ไงกระต่ายน้อย ฮัลโหล กล่องอะไรอีก วางบนโต๊ะเล้า เครื่องปิ้งขนมปัง <laughs> เออ โอ้ย นั่นแหละ คืนที่ 3 ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะน้อง มา กูอ่านไม่ทัน เอ้า ใครแกะวะเนี่ย นั่น ดูทีวีบนโซฟา อ่ะฮะ ไอ้ กล่อมน้อง ไปข้างบนเพื่อกล่อมน้อง เอาเป็ดไป มึงเอาแมวไป มึงยุ่งกับกู บางทีกินขนมปังชีสไหม ขนมปังชีส ที่ปิ้งมันอยู่ไหน นี่ไง วาง วางหัวหอม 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 เอ๊ะ ขนมปังเหี้ยอะไร อ้วก Feed me กู